ปั๊บ เสร็จแล้วครับนี่ดูเตา กลับหน่อยกลับหน่อยนี่
พร้อมกิน
พร้อมรับประทาน เมนูง่ายๆอันตรายอย่างเดียว กินย่าง สวัสดีครับวันนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผมเรามีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ มีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวเห็น <laughs> นี่ครับวันนี้ขอเสนอเมนู อะไรวะ
ไส้ตันย่าง
ไส้ตันย่าง
อ่ะเริ่มคั่วน้ำจิ้มก่อนเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอันนี้นี่เราจะทำน้ำจิ้มก่อนนะครับน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มอันนี้อะไรวะซื้ออะไรมา
สามเกลอ
ตามเกลือ ตกลงกูเป็นเชฟป่ะวะเนี่ย
โฆษณาให้เขาด้วย โฆษณาเขาด้วย
ตามเกลือครับผมตามเกลือมาจากโลสตัสครับผม ดีมาช่วย
สามเกลอมาทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้ไอ้นี่เหรอทาเหรอ
โอ้ไฟมันแรงนิดหน่อยครับผม
เราก็ไม่เข้าใจ
เราก็จะใส่
มันจะแต่งก่อน
แต่งรสก่อนปรุงรสกันครับนี่ใส่แม็กกี้ นิดนึง เราจะใส่พริกเกาหลีนะครับพริกเกาหลี โอ้โหดูตากล้องกูขี้เกียจที่ไหนนั่งถ่าย นี่เราใส่พริกเกาหลีเนี่ยดู
มืดมืด
ใส่เยอะหน่อยมันแดงครับเดียวแล้วก็มีผงปาปริก้าครับ มาแล้ว ผงปาปริก้าก็จะโรยเยอะๆหน่อยครับ
บอกออกบอกออก
หรอ
โอ้โห เราก็จะได้
ไม่
เชฟครับเชฟดีขอน้ำมันหน่อยครับ ให้แห้งกิกครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันเติมไปหน่อย มันจะไหม้ไหม
ก็ยกหน่อยก็ได้ไฟมันแรง
ยกประมาณนั้นแหละพี่ ไฟมันแรง
ไฟเตาก็แรงคนทำก็ไฟแรง
ได้น้ำจิ้มแล้วเนี่ย
พักกระทะไว้ก่อน
พักกระทะไว้ก่อน
แล้วไหนตะแกรงครับ
พักก่อนกลับไปนอนได้ก่อนนอนหลับตื่นแล้วค่อยไปดูกันใหม่นี่คือไส้ตันหั่นแล้วก็เสียบไม้คือเสียบเป็นใช่ไหมสองเสียบไม้เราไม่ต้องทำให้ดูนะ ทำเป็นนะ แค่นั้นแหละ นี่ดูนี่ เราก็ตักจุ่มลงไปในน้ำนี่แหละน้ำจิ้มแล้วเนี่ย สูตรพิสดาร
พอก่อนไหมพอก่อนพี่
พอก่อนพี่
ชื่อช่องอะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
ช่องอร่อยอันตราย มาใกล้ๆที่เนี่ยไม่เห็น มึงนี่ไม่ได้ค่าตัวไม่ลงงานเลย ตากล้อง ค่าตัวไม่มีจ่ายเลย งานช่วยทั้งนั้นอ่ะ ทำทีไรก็มืดกลางคืนตลอดไม่เคยตอนเช้าที เอาอันนี้ไปวางไว้ตรงไฟ ช่วยกัน การ อืม
สักพักไหม
อืม อืม
มึงต้องเอาไม้ริมนี้
ขี้เถ้าหน่อยครับพี่
อืม
มึงต้องเอาไม้อยู่ริม
ครับเดี๋ยวผู้ช่วยเชฟเขาจะจัดการช่วยต่อสารงานต่อนะครับ เราจะทำประมาณ10 กว่าไม้20 ไม้ครับทำเอากินครับไม่ได้ทำเอาอร่อยเฮ้ย อะไรวะทำเอาอร่อยเอ๊ะ ไม่ได้ทำเอาโชว์แม่ทำ
อร่อยเลยต้องทำน้อยๆใช่
อ๋อของอร่อยต้องทำน้อยๆ ไม่ช่วยล่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อร่อยจริงๆ ปั๊บเสร็จแล้วครับนี่โดยเตา กลับหน่อยกลับหน่อยนี่
เสร็จพร้อมกิน
พร้อมรับประทาน เมนูง่ายๆอันตรายอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะลองนี่เลย ทดสอบก่อน
ร้อน กินไปกินมาจะได้
ปลาหือนี่คือร้อนใช่ไหมพี่
ร้อนแต่มันรสชาติก็ดี คือคุณไม่รู้หรอกคุณต้องเอาส่วนผสมมาลองทำดูเอง ผมว่าดีอ่ะ
แต่งเติมเอาเอง
ใช้ได้ แต่แบบของมัน ก็
แม่พระคุณ
คลิปนี้ก็
ก็ใส่ให้มันเยอะๆสิเนี่ยให้เต็มจาน
ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
ตัดตะไคร้
เนี่ย
ฝนจะได้ไม่ตก
เพราะ วันนี้ก็แค่นี้แหละอร่อยใช้ได้
ไม่อันตราย
ไม่อันตรายเท่าไหร่ สวัสดีราตรีสวัสดิ์